สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้กามาเจอกันกับน้ำค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้าเนาะค่ะตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงสี่สิบนาทีเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกับน้ำตอนเช้าๆเนาะค่ะ <laughs> มาเจอในเวลากินข้าวเนาะค่ะน้ำเฮ็ดผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราไก่กะเพราก็เอามาตั้งแต่เมืองไทยนั่นล่ะเพื่อนๆแล้วน้ำใส่นิดเดียวเนาะค่ะน้ำใส่ยุ้มน้อยนึงแล้วก็พอให้มันได้กินกะเพราแม่เพื่อนๆเพราะปกติเวลาน้ำเฮ็ดน่ะอ่า คันยายเหม่งอยู่เราบอกว่าใส่หลายๆใส่หลายๆใส่หลายๆสิเพราะน้ำใส่หลายๆน้ำไม่คิดว่าน้ำมันมันเหม็นนะแม่เพื่อนๆเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นกะเพราแห้ง พอมันไปเอาไปใส่ผัดนะมันจะกลายมันจะกลายเป็นกลิ่นที่บ่มันกลิ่นกะเพราโดยตรงเลยแหมเพื่อนๆมันจะกลายเป็นคือกลิ่นใบไม้แห้งเป็นกลิ่นคือชาแห้งจังซี่นะแม่เรากินกะเพรามันจะออกน้อยๆแล้วก็กลิ่นอื่นมันจะถมหมดอะนะบัดนี้น้ำได้ลองใส่หน่อยๆเบิ่งบังเอิญว่า ใส่หน่อยๆได้กินกะเพราอ่ะเพื่อนๆ <laughs> เออน้ำก็เลยว่าใส่หน่อยๆดีกว่าเนื่องจากพ่อใหญ่เหม่งเรามักผัดกะเพราเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้น้ำจะมา เว้าสู่ฟังไปเฮ็ดงานมื้อแรกคือมื้อวานนี่เนาะค่ะเดี๋ยวขอไปเอาน้ำปลาก่อนเพื่อนๆ น้ำปลาซิใส่จักบาทก่อน ติด ไปเฮ็ดงานมื้อแรกเนาะค่ะมื้อวานนี้นำเข้างานตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะค่ะมื้อนี้นำเข้างานตอน สิบเอ็ดโมงเนาะค่ะเนี่ยก็ เนี่ยก็เก้าโมงสี่สิบสองละ แล้วก็จะเตรียมตัวเตรียมหยังสิมื้อนี้นำก็ตอนเช้านำก็ทำความสะอาดบ้านอาบน้ำให้ไส้ แล้วก็เตรียมกับข้าวไปให้เด็กน้อยตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว บัดนี้นำจะมาเว้าสู่ฟังว่ามื้อแรกไปเฮ็ดงานเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มื้อแรกไปเฮ็ดงานเนี่ย กินน้ำบ่น้ำบ่โอเคปานใดเพื่อนๆ มื้อแรกของการไปเฮ็ดงานน้ำไปน้ำออกบ้านตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง ห้านาทีออกจากบ้านแล้วก็ไปสตาร์ทรถไปสตาร์ทหยังให้มันเครื่องมัน ร้อนจักหน่อยนะคะก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีประมาณนี้ล่ะแล้วก็ออกประมาณ อ่า สิบเอ็ดโมงสิบนาทีขับรถออกไป ไปถึงกะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะคะน้ำก็เลยย่างไป ไปหา หัวหน้าใหญ่เนาะค่ะหัวหน้าใหญ่เพิ่นเลยบ่อยู่เพิ่นเลยบ่อยู่เพิ่นก็เลยฝากลูกน้องไว้ว่าเธอต้องไป อ่า เริ่มงานกับเอ่อเดวิดเด้อว่าซั่นเดวิดคือคนสอนงานน้ำเป็นหัวหน้าของน้ำเดวิดน่ะเป็นหัวหน้าของน้ำ หัวหน้าของเดวิดสิเป็นอีริก หัวหน้าของอีริกสิเป็นอ่าจัสตินซึ่งสิเป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะเป็นผู้หญิงที่เป็นเป็นหัวหน้าใหญ่แน่นอน ตอนเช้าแนะนำไปหาจัสตินนั่นล่ะบัดนี้ เพิ่นว่าจัสตินบ่อยู่เพิ่นไปอีกสาขาหนึ่งว่าซั่นน้ำเอ่อ เดวิดเพิ่นเลยเข้ามาใน สำนักงานเนาะค่ะเพิ่นเลยบอกว่าเอาน้ำปะสิสิพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าว่าซั่นต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อฟอร์มของเอ่อโรงงาน น้ำก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซึ่งเราจะบอกว่าซึ่งหาใส่น้ำได้ อันยากมากเนาะค่ะเพราะมีแต่คนใส่ใหญ่ๆเด้อค่ะเป็นคนตัวน้อยจังซี่นะก็แต่ก็หาเจออยู่ดอกค่ะเพื่อนๆหาเสร็จแล้วก็ลงมาลงมาเพิ่นเลยว่าเธอมื้อมื้อนี้เธอต้องล้าง อ่าเป็นกระบะใส่ ชีสเนาะค่ะกระบะที่เพิ่นผลิตชีสซึ่งมีความกว้างโอ้ยกว้างกะ ก็นี่ละประมาณห้าสิบ ห้าสิบเซนประมาณนี้ละเพื่อนๆ บ่แน่ใจประมาณนี่ละประมาณเนี่ยประมาณแขนนี่ละประมาณซ้ำนี่ละเพื่อนๆน่าจะประมาณเมตรหนึ่งเออน่าจะประมาณแปดสิบเซนแล้วก็ความยาวนี่เมตรหนึ่งน่าจะประมาณนี้แปดสิบแล้วก็ยาวเมตรหนึ่งเนี่ย ต้องล้างเนาะค่ะแล้วความสูงมันจะไอ้เป็นกระบะใหญ่เนาะค่ะกระบะใหญ่ก็จะความสูงก็จะประมาณยี่สิบ ยี่สิบเซนติเมตร คือน้ำต้องล้างเพิ่นก็สอนสอนงานเวลาน้ำต้องล้างล้างแบบใดเนาะค่ะล้างแล้วก็จะบอกว่าบ่แม่นได้ล้างมือเนาะค่ะล้างต้องใส่เครื่องแรงแรงดันน้ำอ่ะคือจังเครื่องแรงดันที่เฮาใส่ล้างรถนะแม่เพื่อนๆ น้ำเริ่มงานแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดอันนี้แล้วเฮ็ดเสร็จก็ไปไว้ตรงนี้ไปไว้ตรงนี้เพิ่นก็ สอนงานอันแรกเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะว่าเธอต้องต่อน้ำไปจังซั่นซี้บ่แม่นคือไปแต่ต้องต่อน้ำต้องไปเปิดน้ำเพื่อที่จะแช่กระบะ แช่กระบะจักห้านาทีเสร็จแล้วก็เอามาล้างเนาะค่ะเพิ่นก็จะบอกขั้นตอนว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้มันจะเร็วมันจะเร็วน้ำก็เฮ็ดเฮ็ดจนบอกว่าเปียกเนาะ <laughs> งานของน้ำคือเปียก เฮ็ดล้าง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 เสร็จแล้วก็ล้างข้างนอกข้างในแล้วก็เอายู่เอาไปไว้ ห้องที่เก็บ กระบะก็เอาสูงประมาณน้ำเฮ็ดสูงประมาณจักอ่าสิบ สิบเอ็ดสิบสองกระบะแล้วน้ำก็ยู่ไปเนาะค่ะไปยู่ไว้เก็บแล้วก็ไปล้างอันอื่นแล้วก็ล้าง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 กันต่อไปมื้อนี้เพิ่นบอกว่ามันเยอะมากเนาะค่ะน้ำเลยบอกว่าล้างหมดนี่เลยบอกว่าซั่นคือมันเต็มอ่ะเขาเลยบอกโอ๊ยเธอล้างหมดนี่เธอล้างบ่เบิดดอกว่าซั่นแค่สี่ชั่วโมงนะเธอล้างบ่หมดดอกแต่ว่าไอ้เธอล้างอันใหญ่ล้างอันใหญ่นะเธอจะล้างแล้วอยู่ดอกมื้อนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่น้ำก็เลยล้างอันใหญ่พอล้างอันใหญ่เสร็จปุ๊บมันก็เลยมีอันใหญ่ขนมาอีก น้ำอ่า เอ่อเพิ่นก็เลยว่าน้ำพยายามที่พยายามล้างอันใหญ่ให้มันหมดซะก่อนเพราะมื้ออื่นฉันจะได้ใช้ว่าซั่นน้ำก็เลยล้างล้างอันใหญ่เสร็จน้ำก็เลย เอ่อมันก็เลยมีอันน้อยปนนำน้ำก็เลยล้างอันน้อยไปนำจั่งซี้นะเสร็จแล้วก็ล้างเอ่อ ขาตั้ง ขาตั้งมันเป็นความกว้างความยาวมันก็ใหญ่คือกันล่ะเพื่อนๆก็ประมาณเมตรกว่าๆเมตรครึ่งประมาณเนี่ย เอ่อความยาวเมตรครึ่งใหญ่เนาะเพื่อนๆแล้วก็ล้างล้างแช่เสร็จแล้วก็มาล้างเนาะค่ะรู้สึกว่ามือน้ำจะโดนกัดไปแน่หน่อยนึงเนาะค่ะเพิ่นก็มีถุงมือให้อยู่ดอกแต่ว่าใส่ถุงมือแล้วถุงมือบ่มีใส่น้ำอะมีแต่ใส่ผู้ชายนะเนื่องจากมีแต่คนล้างก็จะเป็นผู้ชายเนาะค่ะเนาะ บัดนี้น้ำก็เลยบ่ใส่ น้ำก็เลยล้างล้างเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยบอกว่า ล้างบ่ทันเสร็จเพื่อนๆแล้วก็คนที่สอนงานน้ำเพิ่นต้องเลิกงานคือเพิ่นเลิกงานตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง แต่ว่าเพิ่นอยู่ต่อจนกว่างานเพิ่นเสร็จเพิ่นกลับเพิ่นบอกว่าฉันจะกลับแล้วเด้อน้ำอ่าฉันจะกลับบ่ายสองว่าซั่นเอ้าเธอจะกลับแล้วบ่แล้วเพิ่นเลยบอกว่าเวลาเธอกลับนี่เธอต้องเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเลยบอกว่าเธอต้องปิดไฟตรงนี้แล้วก็ล็อกห้องแล้วก็ หลังทำความสะอาดเสร็จเธอต้องเผื่อเวลาที่จะต้องต้องต้องทำความสะอาดอ่าห้องที่เธอล้างจังซี้นะต้องทำความสะอาดเรียบร้อยซะก่อนพื้นทำความสะอาดพื้นทำความสะอาดกระบะที่เราแช่จั่งซั้นจั่งซี้แหมเพื่อนๆน้ำก็เลย เอ่อ น้ำต้องเลิกประมาณบ่ายสามโมงครึ่งแม่นบ่เพื่อนๆบัดนี้บ่ายสามโมงห้านาทีน้ำได้หยุดการล้างกระบะเพื่อที่จะมาทำความสะอาด ทำความสะอาดผนังอิหยังสิถึงสิที่มันจะมีพวก เวลาเราฉีดน่ะเพื่อนๆแล้วมันจะมี เศษของชีสมันไปเกาะติดตามผนังน่ะเราต้องสีต้องฉีดต้องล้างเอาไปลง ที่ระบายน้ำลงไปจังซี้นะเพื่อนๆอันไหนที่เป็นอันใหญ่เราก็ต้องเก็บเข้าถังขยะจังซี้นะเราต้องเผื่อตรงนี้ไว้จังซี้นะน้ำเลยเผื่อหลายโพด <laughs> เผื่อไป ยี่สิบห้านาทีเนาะค่ะบังเอิญว่าเพื่อจะสิบห้านาทีจังซี้ก็สิโอเคอยู่ดอกเพื่อนๆยี่สิบนาทีจังซี้ก็สิโอเคน้ำได้เสร็จก่อน เสร็จก่อนประมาณจักสิบนาทีนั่นล่ะ น้ำก็ได้ปิดปิดแล้วก็น้ำก็บอกเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกอ่ะเพื่อนๆเฮ็ดเสร็จปุ๊บ น้ำก็เลยไปหาอ่าเจ้านายใหญ่นะที่เป็นผู้หญิงอ่ะน้ำก็เลยขึ้นไปหาเพิ่นอยู่ ในสำนักงาน เอ่อเพิ่นเลยถามว่าเป็นจั่งใดเอ่อเธอเอ่อพอใจในงานบ่เธอต้องการที่จะเฮ็ดงานบ่จั่งซี้น้ำเลยว่าโอเคฉันต้องการที่จะเฮ็ดงาน เพิ่นเลยบอกว่าซั้นเราก็มาเซ็นสัญญางานกันว่าซั้นน้ำก็เลยเซ็นสัญญาเนาะเพื่อนๆจะบอกว่านี่เป็นสัญญาระยะสั้นนะเพื่อนๆที่เขาเจ้าเฮ็ดให้ส่วนมากเขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นระยะสั้นซะก่อนเป็นระยะสั้นเพิ่นเพิ่นเบิ่งเราแล้วก็คันเพิ่นสิต่อสัญญาเพิ่นก็จั่งสิต่ออีกเทื่อหนึ่งเด้อเพื่อนๆอันนี้น้ำเฮ็ดงานในสัญญานี้น้ำเฮ็ดอยู่สองเดือนครึ่งเนาะค่ะก็คือไปหมดตอนเอ่อมิถุนากรกฎาสิ้นเดือนกรกฎาน้ำก็จะหมดสัญญาแล้วก็ถ้าเพิ่นต่อให้ก็คือต่อถ้าเพิ่นบ่ได้ต่อให้ก็คือบ่ได้ต่อก็คือหางานใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็นั่นล่ะนำมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะตอนนี้มื้อนี้น้ำเริ่มงานสิบเอ็ดโมงเป็นหยังน้ำคือเริ่มงานสิบเอ็ดโมงเพราะว่าน้ำต้องไปเอ่อเรียนรู้งานเอ่องานของน้ำบ่แม่นว่าล้างแต่กระบะนะเพื่อนๆมันจะมีเอ่อแผนกนี้ที่ล้างกระบะแล้วมันจะไปอีกแผนกนึงที่อยู่คนละตึกที่น้ำต้องไปล้างอีกอีกอันนึงอันนั้นเพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นโยเกิร์ตจังซี้นะเพิ่นก็บอกว่าอันนี้จะเฮ็ดเป็นโยเกิร์ตอ่าอาทิตย์นี้ฉันสิเฮ็ดอ่ามื้ออาทิตย์นี้มื้อนี้ของอาทิตย์นี้เพิ่นจะเฮ็ดเอ่อเป็นของหวานจังซี้เป็นฝรั่งเนาะค่ะเป็นอ่าเป็นฝรั่งอ่าน้ำก็บ่รู้ว่าสิอธิบายเป็นภาษาไทยว่าจั่งใดเป็นขนมหวานชนิดนึงเนาะค่ะที่ใช้เอ่อชีสในการเฮ็ดนี่ล่ะเพื่อนๆแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเอ่อถ้าเพิ่นเฮ็ดอันนี้หลังจากที่เพิ่นเฮ็ดเสร็จน้ำก็ต้องไปทำความสะอาดแต่ว่าเพิ่นก็จะอ่าสอนงานน้ำว่าเวลาทำความสะอาดแผนกนี้เธอต้องเฮ็ดจั่งใดอันนี้ดาวิดเพิ่นจะเป็นคนสอนน้ำซึ่งดาวิดเพิ่นเข้างานตอนเช้าน้ำเลยจะต้องไปเรียนรู้งานตอนเช้าแต่ละแผนกซะก่อนถ้าน้ำเอ่อรู้จักงานหมดซุแนวก็คือประมาณน่าจะอาทิตย์นึงนี่ล่ะน้ำอาอาจจะเริ่มงานตอนบ่ายหรือจั่งใดน้ำก็ต้องถามเจ้านายอีกเทื่อนึงเพราะว่างานจริงๆน้ำจะอยู่ที่อ่าบ่ายสองถึงหกโมงแลงเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะก็เอามาเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะการไปเฮ็ดงานถามว่าเป็นจั่งใดไปเฮ็ดงานมื้อแรกอู้ยเมื่อยเพื่อนๆเมื่อยเพราะว่าคือจั่งน้ำบ่ได้เฮ็ดงานโดนนะเพื่อนๆก็คืออ่าเวลามันต้องใช้แรงใช้หยังสิคือจั่งหลังเรามันก็บ่ได้แข็งแรงคือหลังเรามันมีปัญหาอยู่แล้วมันก็จะปวดหลังมันก็จะก้มจะเงยสิแต่ว่าน้ำก็พยายามที่จะก้มถ้าก้มก็หลังตรงคือเก่าแต่ว่าน้ำบ่สามารถที่จะก้มแล้วก็ยู้ของไปได้แล้วบางเทื่อน้ำก็เอาขา <laughs> น้ำเตะไปจั่งซี้นะเพื่อนๆสรุปก็คือถึงบ่ายสองโมงเนี่ยน้ำจะได้อยู่คนเดียวเนาะค่ะน้ำจะได้อยู่คนเดียวในตึกนะน้ำก็จะได้อยู่คนเดียวเนาะค่ะพนักงานก็จะกลับเบิดแล้วเหลือน้ำอยู่ผู้เดียว <laughs> แล้วก็แต่ว่าในสำนักงานก็จะมีเจ้านาย ที่เป็นผู้หญิงอ่ะเพิ่นก็ยังอยู่อยู่แต่ว่าน้ำก็ต้องเบิ่งก่อนเวลาถ้าบ่มีคนอยู่เนี่ยน้ำจะเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้เพิ่นก็อธิเพิ่นอาจจะอธิบายให้น้ำได้เนาะค่ะแล้วก็เวลาการเข้างานน้ำจะมีคีย์การ์ดเนาะค่ะซึ่งจะไปเข้างานคือไปตอกเวลานั่นล่ะไปถึงปุ๊บก็เอาลงไปตอกเวลาตอกเวลาเสร็จปุ๊บก็ไปเปลี่ยนเสื้อเพราะมันอยู่คนละตึกเพื่อนๆตึ๊บไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เอาไปเก็บเอาของไปเก็บอยู่นั่นเสร็จแล้วเวลาเสร็จจากงานน้ำเป็นคนสุดท้ายน้ำก็ต้องเอาเอ่อเอ่อกุญแจน่ะไปให้เจ้านายพอเอาไปให้เจ้านายเสร็จแม่นบ่เพื่อนๆน้ำก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกมาแล้วก็มาตอกบัตรเพื่อที่จะออกเนาะค่ะเนาะน้ำก็เฮ็ดงานสี่ชั่วโมงต่อมื้อแล้วณงานที่เอ่อมีคนในหมู่บ้านถามน่ะน้ำก็พยายามติดต่อเพิ่นอยู่แต่ว่าน้ำติดต่อบ่ได้เนาะค่ะเอ้าติดต่อบ่ได้ก็ติดต่อบ่ได้ <laughs> เห็นหน้ากันก็ต้องคุยค่อยคุยกันเนาะค่ะมื้อวานนี้น้ำก็ไปส่งโนเออยู่โรงเรียนแม่นบ่เพื่อที่จะไปเจอหน้าเพิ่นเพื่อที่จะไปหาเพิ่นนะปกติเพิ่นก็จะไปส่งหลานหรือส่งลูกเพิ่นนำก็บ่รู้เพราะว่าเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วหันหันว่าเป็นลูกก็สิบ่แม่นน่ะแหมก็อายุส่ำโนเอน่ะแหมเพื่อนๆแต่ว่าหันเพิ่นน่ะเฒ่ากว่าน้ำหลายอะแต่น้ำบ่รู้หรอกว่าเฒ่ากว่าน้ำหลายบ่คือเนื่องจากว่าเพิ่นทรงเฒ่าอะแหมเพื่อนๆเอ่อนั่นล่ะน้ำก็เลยบ่เจอเพิ่นพอบ่เจอเพิ่นน้ำก็เลยไปร้านค้าร้านหนึ่งนะที่ลูกชายเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นบอกน้ำว่าคนที่หาคนงานน่ะเพิ่นบอกน้ำว่าถ้าเธอตัดสินใจจั่งใดเธอเอาเบอร์เธอน่ะไปฝากไว้กับร้านนี้แล้วฉันจะมาเอาจั่งซี้นะน้ำก็เลยไปฝากไว้เนาะน้ำนั่นล่ะก็บ่ทันได้มีอิหยังเกิดขึ้นน้ำก็เลยรอถ้ามีโอกาสได้เจอเพิ่นก็สิได้เจอถ้าบ่มีโอกาสก็ <laughs> เลยตามเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นล่ะเพื่อนๆนำกลับมาอัปเดตงานให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะอ่าสำหรับอ่าคนที่มาขอบคุณนะว่าไปให้อวยพรให้น้ำมีความสุขในการเฮ็ดงานเด้อขอให้สนุกกับการเฮ็ดงานเด้อน้ำก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็มื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย